เดี๋ยวมาพูดเรื่องคดีคุณแตงโมนะครับ ครับอ่าคราวนี้มาเข้าเรื่องคดีคุณแตงโมนะครับตามที่ หลายๆท่านนะครับ ออกมาเรียกร้องให้รื้อฟื้นคดีคุณแตงโมนะครับ แล้วก็ มีไปทำการทดลองนะครับทดลอง สถานการณ์จริง เอา คนไปนั่งในเรือ นะครับไปนั่งในเรือแล้วแสดงแทนเป็นคุณแตงโมตกเรือนะครับ คือกลุ่มบุคคลเหล่านี้เขาหวังดีแล้วก็เขาไม่เชื่อ ว่าคุณแตงโมเนี่ย เกิดอุบัติเหตุพลัดตกไปจากเรือ แล้วโดนใบพัดเรือฟัน จนเสียชีวิตนะครับเขาไม่เชื่อ นะครับมีทั้งคุณหมอมีทั้งสื่อมวลชนนะครับ หลายๆคนออกมาเรียกร้องกันนะฮะออกมาเรียกร้องกัน มันเคลือบแคลงสงสัย นะครับผลการทดสอบทดลองกันวันนั้นใช้ความเร็วเหมือนกับวันตามคำให้การปกติของให้ บุคคลบนเรือผู้ต้องหาบนเรือว่าขับความเร็วเรือเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่นะครับ ตกไปก็มันก็ไม่เห็นใบพัดนั่นเลยเพราะว่าลงไปเนี่ยเวลาลงไปแผ่นหลังมันลงไปที่พื้นน้ำพื้นน้ำมีแรงต้านเรือมีความเร็วยังไงมันก็ไม่มีทางโดนใบพัดเรือฟันได้เด็ดขาดนะครับ นะครับ สภาพเรือเหมือนกันนะครับ เขาก็เชื่อว่าคุณแตงโมเนี่ยถูกฆาตกรรมนะครับ ตัวผมเองนะครับ ตัวผมเองผม ไม่รู้รายละเอียดคำให้การพยานไม่รู้ จี พี เอส เรืออะไรนะครับ แต่ผมวิเคราะห์เอานะครับผมวิเคราะห์เอา เท่ากับเท่าที่ผมมีความรู้บ้างประสบการณ์บ้างเนี่ย ผมมองว่าคุณแตงโมเนี่ยน่าจะโดนลวนลาม โดนลวนลามบนเรือ นะครับเขาจะไปกอดจูบลูบคำหรือจะไปทำ ล่วงเกินอะไรและคุณแตงโมไม่ยอมไม่ยอมก็เกิดการตบตีทำร้ายร่างกายกัน อีสัตว์โชกเบ้าตาตบแล้วครับถีบตกเรือไป ผมมองว่าเป็นอย่างนี้มากกว่านะถ้าผมไปสืบสวนคดีนี้ผมจะสันนิษฐานประเด็นนี้ก่อนเลยนะครับ ผมจะไม่สันนิษฐานเรื่องเป็นอุบัติเหตุ ถ้าอุบัติเหตุเนี่ย มันจะต้องมีผู้ชายบนเรือเนี่ยโดดลงไปช่วย โดดลงไปช่วยนะครับ ผมมองว่าคุณแตงโมอาจจะทะเลาะเบาะแว้งหรือไม่ยอมเขาเลยตบตีแล้วก็ถีบไป นะครับ ผมเชื่ออย่างนี้ครับถ้าผมไปร่วมสืบสวนคดีนี้ผมจะตั้งธงอย่างนี้เขาไว้ก่อนเลยนะครับ แล้ว ตำรวจเนี่ยไม่ใช่มีความสามารถเรื่องคนตกลงตกเรือนะ นะครับไม่ได้ไม่ไม่ได้มีความรู้ อะไรอย่างนี้นะครับพนักงานสอบสวนก็ไม่ได้มีความรู้นะครับ กว่าจะสอบ กว่าจะสอบ ก็เกินเวลาแล้วตรวจแต่ละคนว่าเมาขนาดไหนมันก็ไม่ได้แล้วเขาไม่ยังไม่ยอมมาให้การ แถมเรือที่เกิดเหตุก็เอาไปล้างด้วยอะไรด้วย นะครับ พยานหลักฐานถูกทำลายนะครับพอจะไปตรวจ ดี เอ็น เอ จะไปตรวจ ลายนิ้วมือจะไปตรวจ พยานถูกเตรียมมาผู้ต้องหาถูกเตรียมมาแล้วถูกสอนโดยคนที่มีความรู้ทางกฎหมาย ว่าต้องให้การอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ไม่รู้ส่วนตัวผมสันนิษฐานเอาว่าน้องแตงโมโดนทำร้ายร่างกายและโดนถีบลงเรือ นะครับไม่ยอมเล่นตัวมากนะก็ นะครับ มันถึงไม่มีคนโดดลงไปช่วย นะครับ แล้วพอเข้ามาทดสอบทดลองกันแล้ว ท่านละเมื่อเมื่อคืนเจอทวีด้วยเมื่อคืนเจอรัฐมนตรีทวีสอดส่องด้วยนะครับที่งานแต่งงานลูกท่านจักรทิพย์นะครับก็บอกว่า สังคมมันสนใจ นะครับท่านทวี ท่านทวีก็สั่งให้ ดี เอส ไอ รับสืบสวนคดีนี้นะครับมันไม่ใช่ว่าไป ไปรื้อฟื้นคดีนะครับคือไปรื้อฟื้นคดีเนี่ยมันยังยังไม่ได้นะครับคดีเนี้ยพนักงานสอบสวนโดยตำรวจเนี่ย เป็นเจ้าของสำนวน ส่งสำนวนไปที่อัยการ อัยการส่งฟ้องศาลไปแล้ว นะครับ ดี เอส ไอ จะยังไปก้าวล่วงไม่ได้ ดี เอส ไอ ก็จะไปสืบสวน สืบสวนเรื่องนี้นะครับเห็นว่าเป็นคดีที่ เป็นที่สนใจของประชาชนเข้าไปสืบสวนดูว่ามันจะแสวงหาพยานหลักฐาน ใหม่ได้ไหม นะครับเช่น ภาพถ่าย นะครับหรือกล้องวงจรปิดหรือวิดีโอหรือพยานอะไรที่จะทำให้คดีเนี่ย มันเปลี่ยนแปลงจาก อุบัติเหตุเป็นฆาตกรรมนะครับ ดี เอส ไอ ก็มีอำนาจนะครับ เมื่อเมื่อคืนก็แต่ไม่ได้คุยกันเรื่องคดีนะครับเจอทวีครับในฐานะที่เป็นน้องรักนะครับ พวกเราเก่าๆแก่ๆเจอกันก็ทักทายกันอะไรกันนะครับ เจอไอ้ไอ้บิลลี่ด้วยนะครับผอ.สอบต.นะครับ เจออธิบดี หลายๆท่านนะครับจำชื่อมันไม่ค่อยได้เราบางคนแก่นะฮะมามันมายกมือไหว้ผมก็จำไม่ค่อยได้นะครับ แต่เจอทวีกับบิลลี่ด้วยนะครับบิลลี่ วรรณรัตน์ไอ้มันชื่ออะไรวะไอ้บิลลี่คชรัตน์ นะท่านวรรณรัตน์นั่นพ่อมันนะครับ ผมไม่รู้เลยนะประธานโทษเรื่องคดีคุณแตงโมคุณแซนคุณเซินอะไรไม่รู้เลยนะคุณอะไรไม่ได้รู้รายละเอียดเลยนะครับไม่ไม่รู้รายละเอียดแต่ผมสันนิษฐานสสันนิษฐานว่า ถ้าผมเป็นนักสืบ เรื่องคดีคุณแตงโมเนี่ยผมสันนิษฐานว่าโดนโดนทำร้ายร่างกาย จะกลายว่ามันคือด้วยความโมโหอะด้วยความโมโหนะครับ คือผม เอาจุดว่าถ้าเกิดว่าเขาพัดตกไปจริงๆเนี่ยเพื่อนมันต้องบอกแตงโมตกเรือนะครับ มันต้องมีคนโดดลงไปช่วยนะครับ เพราะทุกคนว่ายน้ำเป็นกันหมดนะฮะ มันเราไม่ใช่ มีอำนาจไปสืบสวนสอบสวนครับ เราไม่มีอำนาจนะเราไม่มีอำนาจนะครับผมก็ไม่ได้เข้าไปสนใจ ข่าวอย่างนี้นะครับครั้งแรกผมมองผิวเผินผมก็มองว่าเป็นอุบัติเหตุนะฮะมองว่าเป็นอุบัติเหตุนะครับ ยังเสียใจเลยนะครับขอให้ดวงวิญญาณของน้องแตงโมเขาไปสู่สุคติสวงสวรรค์นะครับมานะฮะ มา โอ้ยไอ้ใครที่บอกว่า ไปพาดพิงถึง ผู้หลักผู้ใหญ่ ผมไม่ได้มองอย่างนั้นนะ โดยส่วนตัวผมนะผมไม่ได้มอง ถ้าเกิดสมมุติว่ามองว่าจะเอาคุณแตงโมเนี่ยไปสังเวยให้ ผู้ใหญ่ อุ้ยเขาจะต้องเอาไปลงลงลงเรือทำไมแล้วเขาก็เอาไปส่งที่โรงแรมแล้วเขานัดเจอกันที่โรงแรมแล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องเอาไปนั่งเรือนะครับ ผมมองว่า ต้นเหตุมาจากคนบนเรือนั่นแหละครับ อยากจะได้คุณแตงโมแล้วก็ไม่พอใจนะฮะ ไม่ได้เอาไปส่งใครครับถ้าเกิดจะเอาไปส่งผู้หลักผู้ใหญ่หรือติดต่อกันว่าจะให้ไป รับรองแขกผู้ใหญ่เขาเอาไปส่งที่โรงแรมแล้วครับนะฮะ
คือคือเวลาจะพูดเรื่องนี้ ต้องดูว่า หนึ่งทำเพื่ออะไร สองคนทำเนี่ยมีอำนาจ หรือไม่ ถามว่าทำเพื่ออะไรเพราะว่าคดีเนี่ยยังอยู่ที่การพิจารณาดำเนินการของศาลอยู่ ใช่ไหมครับศาลอาจจะตัดสินไปบ้าง และยัง อีกบางคนก็ยังต่อสู้คดี แสดงว่าคดีนี้ก็ยังไม่จบใช่ไหมครับอยู่ในกระบวนการ ยุติธรรมอยู่ และการออกมาร้องเนี่ยอยากจะรู้ว่าร้องเพื่ออะไร เพื่ออะไร เพราะเขากำลังเนี่ย ไต่สวนกันอยู่ อยู่ทำเพื่ออะไร
ค่ะ
อันที่สองมีหน้าที่ไหม ก็บอกว่าคนที่จะรื้อคดีนี้ได้จะต้องเป็นคนที่มีส่วนได้เสีย ส่วนได้เสียใครบ้างครับก็คือทายาท พ่อแม่ หรือทายาทหรืออัยการซึ่งเป็นตัวแทนของรัฐ อันเนี้ยถึงจะรื้อฟื้นคดีได้ข้อแรก ข้อที่สองพยานหลักฐานใหม่ที่สำคัญ นะที่จะพิสูจน์ความจริงนั้น ถ้าเป็นพยานที่มีอยู่แล้วในสำนวนการสอบสวน นะครับ
ค่ะ
ไม่ถือว่าเป็นหลักฐานใหม่ จะเอาไปรื้อฟื้นคดีไม่ได้ ข้อสามพยานหลักฐานที่ปรากฏนั้นเนี่ยจะต้องเป็นพยานหลักฐานที่สามารถจะพลิกคดีได้ อ้าวอย่างเช่น
อืม ค่ะ
ตอนเนี้ย มันเรื่องประมาทใช่ไหมถ้าคุณมีคลิปวิดีโอแล้วมีหลักฐานอะไรชัดเจนว่ามันเป็นฆาตกรรม ไอ้อย่างเงี้ย สามารถจะมารื้อฟื้นคดีได้ สี่ เวลาจะรื้อฟื้นคดีต้องผ่านกระบวนการไต่สวนของศาลก่อนนะว่ามีเหตุที่จะรื้อฟื้นคดีหรือไม่ นะครับและถ้า จะรื้อคดี ตัดสินแล้วพบ ไม่พบหลักฐานใหม่เป็นเพื่อ ได้ไหมหรือเป็นเพื่อที่จะแก้คำฟ้องดังนั้นต้องไปดูตัวนี้ครับ
อืม
ดังนั้นไม่ใช่ว่าหนึ่งคนไม่มีหน้าที่แล้วผมถามว่ากลุ่มคนนี้ มีหน้าที่อะไร เพราะผู้เสียหายคุณแม่เขาก็ยังอยู่
ค่ะ ค่ะ
เข้าใจไหมและรัฐ ก็ อัยการก็ดำเนินการไต่สวนอยู่นั่นอยู่ดังนั้นทำไม่ได้ลำบาก สองและผมถามว่าที่คุณบอกคุณมีหลักฐานใหม่เนี่ย หลักฐานอะไร ผมถามว่าการจารจำลองเหตุการณ์นั้นแสดงว่าคุณจะจำลองเพื่อจะหาหลักฐานใหม่ใช่ไหม นี่ยังไม่มีหลักฐานใหม่เลยเนี่ย
ก็คือยังไม่มีหลักฐานใหม่ หมายความว่าการจำลองอันนี้ยังไม่มีหลักฐานใหม่
เออ เพื่อจะ
ไม่สามารถเอามาพลิกคดีได้
ไม่ได้ไม่ได้หรอก
ไม่ได้อืม
ไม่ได้ทำไม่ได้
ค่ะ
และผมคิดว่าศาลเขาก็ไม่รับด้วย
แล้วคือ ค่ะ
เพราะไม่มีเป็นไม่เป็นกระบวนการกระบวนการนี้ศาลไม่รองรับหรอก
อ๋อ
ไม่ได้
มองว่า คือคนกลุ่มที่เขาจำลองเหตุการณ์เมื่อวานเนี่ย
เนี่ย
เขาไม่ได้มีอำนาจที่จะทำได้ด้วยเหรอคะผู้การ
คือเขาจำลองได้แต่คุณว่าจะคุณจำลองก็จำลองไปเล่นๆเงี้ยแล้วคุณจะจำลองแล้วคุณจะเอาหลักฐานอะไร
ได้ไหม? ไม่ได้มีผลต่อคดี
ไม่มีผลเลย
เออ ๆ
ไม่มีผลเลยไม่มีหลักฐานใหม่ผมถามว่าคดีนี้น้องเดิมบอกว่าเป็นคนฆาตกรรมใช่ไหม
ค่ะ
เรามีการพูดกันว่าน้องแตงโมถูกฆาตกรรมในเรือใช่ไหม
ค่ะ
พอตรวจสอบไปแล้วปรากฏไม่มีหลักฐานอะไรเลยเลือดก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี อ้าวต่อมาบอกว่าฆาตกรรมบนหัวเรือ
อืม
อ้าวต่อมาฆาตกรรมนอกเรือ ต่อมาฆาตกรรมบนบก ผมบอกอะไรเนี่ย คุณไม่เชื่อสวนสอบสวนเหรอ
ค่ะ
แพทย์เนี่ยเขาลงความเห็นว่าน้องแตงโมเนี่ย เสียชีวิตเพราะจมน้ำนะ ไม่แค่ฆาตกรรมนะจมน้ำ
อืม
ไอ้บาดแผลเนี่ยมันจะโดนใบพัดหรือโดนอะไรก็แล้วแต่แต่มันไม่ได้เป็นสาเหตุของการเสียชีวิตนะ เสียชีวิตเพราะจมน้ำ และอีกตอนเขาผ่าพิสูจน์น้องสมัยนั้นตอนผ่าพิสูจน์ครั้งแรกคนสงสัยเยอะเอาละไม่ไว้ใจตำรวจ ไม่ไว้ใจตำรวจ
อืม
เอ่อ เอ่อกลัวว่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ก็ส่งไปให้นิติวิทยาศาสตร์ผ่าใช่ไหม โดยผ่านกระทรวงยุติธรรมและผลผ่าทั้งสองครั้ง หมอเนี่ยบอกตรงกัน ผลพิสูจน์เดียวกันเลย ไม่ได้มีอะไรเลย แล้วคนที่ผ่าครั้งที่สองที่กระบวนการยุติธรรมเนี่ยเอาหมอผู้เชี่ยวชาญเก่งๆเนี่ยหลายโรงพยาบาลมาเป็นคณะกรรมการการผ่า
อืม
มีผู้สังเกตการณ์แล้วผมถามแล้วคุณจะไป
ค่ะ
ให้มันไปคดีอื่นได้ไง
อืม คือกระบวนการในการพิสูจน์มัน มันเรียบร้อยดีแล้ว
มันหมดแล้วอ่ะ
อืมค่ะ
ตำรวจเขาทำทุกอย่างไอ้ที่คุณทำกันทั้งหมดเนี่ยตำรวจเขาทำหมดแล้ว
อืม
เขาทำหมดแล้ว
คืออาจจะด้วยความที่กลุ่มเนี้ยเขามีความเชื่อว่าคุณแตงโมอะน่าจะถูกฆาตกรรมไงรองแต้ม
แล้วจะ
ไม่ใช่อุบัติเหตุ
ก็ เชื่อก็คุณทำไมไม่เชื่อ
เขาก็เลยอาจจะยังพยายามพิสูจน์ ค่ะ
ไม่หรอกเขา
อืม
ไม่ได้เชื่อว่าว่าตำรวจหลอก คือมันมีไอ้เบื้องหลังมีอะไรกันอยู่ ใช่ไหม คือกระบวนการยุติธรรมเนี่ยผมถามว่าถ้าไม่มีหลักฐานอัยการก็จะฟ้องได้ไง
อืม
สิ่งที่คุณพูดเนี่ยเขาทำหมดแล้วเขาพิสูจน์มากแล้วก็ทำมากกับเพื่อคุณทำอีก
ค่ะ
เขาทำมากกว่าอีกตำรวจน่ะ แต่เขาไม่พูดเขาพูดไม่ได้
ค่ะ มันจะกระทบรูปคดี
ใช่ไหม
อะไรอย่างงี้ใช่ไหม?
เออใช่มันอยู่กระบวนการศาลแล้วเขาพูดไม่ได้
ค่ะ อืมๆ
เวลาคุณเวลาเขา ศาลเขาไต่สวนเนี่ย คุณก็ไปนั่งฟังดูดิว่าศาลเขาไต่สวนอะไร ใช่ไหม
อืม
แล้วคุณก็จะรู้ว่าเอ้ยสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันมันไม่ใช่
ค่ะ
ก็ลองไปฟังเขาไต่สวนบ้างนี่ ไปหาไปดูฟังพยาน ที่ในศาลก็มันนี่เขามีอะไรบ้าง ใช่ไหมครับ
อืม
คุณก็จะรู้
ค่ะ
ไม่ต้องมาออกทำแบบนี้
คือคนกลุ่มนี้เขาก็มองว่ามันก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ที่คุณแตงโมเนี่ยจะไปปัสสาวะที่ท้ายเรือ ด้วยความเป็นดาราด้วย แล้วก็ อา ชุด เรื่องชุดมันอาจจะลำบากอะไรอย่างเงี้ย
ผมถามว่า อ่าผมผมถามว่าดาราเป็นคนไหม ดาราเป็นคนหรือเปล่า ทุกคนปวดฉี่ได้ไหม เอาละจะปวดฉี่หรือฉี่ไม่รู้อ่ะเอาแค่คุณไปยืนที่ท้ายเรือสปีดโบ๊ทอะไรต่างๆแค่เรือกระตุกหน่อยเดียวคุณก็ตกน้ำแล้ว
อืม
เรือเลี้ยวหน่อยคุณก็ตกน้ำแล้ว เรือเบรกหน่อยคุณก็หัวทิ่มแล้วมันไม่เหมือนรถ
ค่ะ
ใช่ไหม แต่เนี่ยละพฤติกรรมอย่างนี้เราไม่รู้แต่ผมเนี่ยพูดถึงว่าฆาตกรรมมันเป็นไปไม่ได้
ค่ะ
แต่จะตกน้ำโดยวิธีไหนยังไงเนี่ยว่าไปแต่ฆาตกรรมมันเป็นไปไม่ได้ เรือนี่น้องเรือลำเนี่ยเขาซื้อจากต่างประเทศอเมริกา เขามี จี พี เอส เนี่ยกล่องเนี่ยติดมากับเรือเลย และ จี พี เอส เนี่ยของเรือลำนี้นะ แม่นยำแบบเรือรบเลย คุณสตาร์ทเครื่องปุ๊บเขารู้เลยคุณสตาร์ทอยู่ตรงไหนและติดสติดคือกี่โมง ดับ นี่นี่คือเขาไม่เคยพูดเลยนะดับเครื่องเนี่ยดับเครื่องกี่โมงเรือเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปยังไงจอดที่ไหน
ค่ะ
จี พี เอส บอกหมด
อ๋อ จากเรือลำนี้ ขตำรวจมีข้อมูลทุกอย่าง
ลำเรือนี้บอก มีหมดแต่คนเขาตำรวจเขาไม่พูด
อืม ค่ะ
นอกจากไม่พูดด้วยแล้วคุณก็ไม่รู้ด้วยว่าเขาทำอะไรกันไปมั่ง
อืม
เข้าใจไหม ผมถามว่าเอาตอนหลังเอามีคนเอ่อ
ค่ะ
เอาแตงโม ฆ่าบนบก ใส่เรือแล้วมาทิ้งน้ำ <laughs> คุณ มันเพี้ยนไหมล่ะ ใช่ไหมเพราะว่า จี พี เอส เนี่ยเอาคุณแตงโม นั่งเรือมาจากนู่น อะไรร้านอาหาร จี พี เอสมันก็บอกนี่เรือเรือมันจอดที่ไหนบ้าง
ค่ะ
แล้วจะไปรับศพที่ไหนถ้ารับศพที่ไหนคุณบอกรับฆ่า
อืม
ฆ่า ใช่ไหมคุณก็ต้องฆ่าที่ไหนคุณต้องมีภาพคุณมีพยานสมมติว่าฆ่าตรงจุดนี้คุณเขาคุณบอกมาดิเขาก็ได้ไปเอาดินตรงนั้นมาเอาเลือดมาตรงนั้นมาพิสูจน์
ค่ะ อืม
ใช่ไหม มัน เวลาคุณพูดอะไรคุณต้องมีหลักฐานและเขาตำรวจเขาไม่ทำตามไอ้คุณหมดอ่ะ
อือ ๆ ๆ
ใช่ไหมแล้วมันแล้วคุณจะไปเถียงวิทยาศาสตร์ได้วิทยาศาสตร์มันโกหกไม่ได้คนเนี่ยมันโกหกได้ปากมันพูดได้ วิพากษ์วิจารณ์ได้คิดเห็นได้ แต่วิทยาศาสตร์มันโกหกไม่ได้
อืม
แล้วผมถามบอกอ้าว ฆ่ากันตาย ถามที่ว่าตอนแรกบอกใช้ขวดไวน์ ออกวิภาวดี เอาขวดไวน์ตีให้แตกแล้วเอา ขวดไวน์เนี่ยกรีด
อืม
แล้วมีไหม มีเศษแก้วแตกไหมอ่ะและแผลนั้นเกิดจากขวดได้มาก็ไม่ได้ แล้วคุณจะคุณจะเอาอะไรอีกอ่ะ อ้าวเดี๋ยวมีดอีกแล้ว
อา
มีดเฉือนที่เรือ
ค่ะ
เดี๋ยวมีดเอาตัวน้องแตงโมออกนอกเรือแล้วกรีด อีก
อืม
ผมว่าเพ้อเจ้อกันไหมล่ะ คือมัน
คือรองแต้มจะบอกว่า จากข้อมูลที่รองแต้มมีเนี่ยมันไม่ได้เป็นไปตามที่
มันมโนอ่ะ
อ๋อ คืออีกฝั่งเขามโนเหรอคะ คือรองแต้มจะบอกอย่างงี้
ไม่ใช่คือมันมโนไปว่าแตงโมเนี่ยจะต้องเป็นหนึ่งสองสามอย่างนั้นโดยไม่มองถึงพยานหลักฐานที่ตำรวจเขารวบรวมหรือพยานหลักฐานบอกเล่าต่างๆที่ตำรวจเขามาประกอบเป็นจิ๊กซอว์ให้มันเป็น
อา ค่ะ
เป็นรูปร่างได้คือไม่ได้คิดอย่างนี้คือเมื่อตำรวจพูดอย่างนี้แถไปนู้นใครพูดอย่างนี้ก็แถไปนู้น แล้วก็ปลุกปั่นทำเป็นกระแสกระแสมันก็ไปมองว่า เป็นหนึ่งสองสามกลายเป็นว่า เวลา ไม่ถูกต้องอะไรก็เงียบกันไปเพราะกระแสคุณไม่ลบกระแสเลยสังคมก็เสียมองตำรวจเสียมองอัยการเสียกระบวนการยุติธรรมเสียแต่คุณไม่มองเลยคิดว่าสิ่งที่ทุกคนคิดมโนเนี่ย มันมันถูกต้องกันหรือเปล่า
อืม
เข้าใจไหม
ค่ะ อืมๆมี
เห็นไหมเนี่ยผมได้ข่าวว่าดีไอเขาก็ไม่รับ
ค่ะ
อะไรเขาก็ไม่รับ
อืม
มันไม่ใช่อ่ะ
คือมันเป็นเพราะว่าตำรวจเขามีข้อมูลที่แน่นหนาพอแล้วไม่ใช่สิ่ง้ที่กลุ่มนี้เขาอ้างถึง
โอ ย เอาว่าตำ ตำรวจเขามีหลักฐานมากกว่าคนที่อ้างอีก
อืม
คุณเนี่ยได้สิบเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าไม่รู้
ค่ะ
ของตำรวจอ่ะสิ่งที่ตำรวจเขาทำอ่ะคุณทำสิบเปอร์เซ็นต์ของตำรวจหรือเปล่ายังไม่รู้เลยคุณรู้ไหมว่าเขาสอบนักประดาน้ำเนี่ยร้อยแปดร้อยสามสิบคนน่ะ
แล้ว ค่ะ อืมที่ไปดำวันนั้นใช่ไหมคะ?
แล้วคุณ คุณ ใช่ ภาพอะไรต่างๆที่คุณบอกว่าตัดตรงตัดต่อเนี่ยเขาผ่านกระบวนการตรวจผู้เชี่ยวชาญตรวจหมดมันโกหกไม่ได้หรอกอะไรที่คุณบอกนี่เขาทำหมดแล้ว
ค่ะ
จี พี เอส การติดต่อไลน์แชทไลน์โทรศัพท์มือถือตำรวจเขาเช็คหมด
อืม
มันเพราะคุณทำไม่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์เขา
<chuckles> ค่ะ อืม ซึ่งการจำลองเมื่อวานเนี้ย ก็มีคนวิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันเพราะว่า
อ่ะแล้วคุณ เออ
ค่ะอะ รองแต้ม
แล้วผมถามจำลองนี่ผมเห็นไหมถีบตัว
พูดเลย อือๆ
ออกออกนอกเรือหมดออกซ้ายหมด
ใช่ ๆคน ใช่ คนเขามองว่าพอจำลองอย่างเงี้ย มันเป็นการจำลองแบบคนที่จำลองเขามีสติ เขารู้ตัว มันเป็นการตั้งใจตก มันอาจจะไม่สามารถเทียบเคียงสถานการณ์จริงได้ที่คุณแตงโมเขาตกใจตก
ถูก ไม่ได้เลยเอาอย่างนี้
อืม
ผมบอกให้คุณคุณจะจำลองการจำลองเหตุการณ์ต้องใกล้เคียงที่สุดผมถามว่าเอาละคุณใช้เรือลำเดียวกันไหมอาจจะใช้ลำเดียวความเร็วอันเท่ากันไหมเวลาเดียวกันไหมสถานที่เดียวกันไหมเวลากลางคืนกลางวันก็เปลี่ยนแล้วกลางคืนน้ำไหลยังไงก็เปลี่ยนแล้วใช่ไหมแล้วผมคุณยังมาจำลองแล้วเหตุการณ์ไงแล้วคุณรู้ไหมว่าจำตอนแตงโมตกตามที่คุณนั่งหรือเปล่าใช่อย่างนั้นหรือเปล่าแล้วคุณ
อืม ค่ะ อืม คุณแซนเองก็บอกว่าการจำลองมันไม่ตรงเพราะว่าคุณแตงโมตกไปทางใบพัด
คุณตก เออ อ่ะถ้าคุณ ไม่ใช่ถ้าคุณคุณทำอย่างนั้นคุณทำตกนั้นคุณลองทำไมไม่เอามือจับตัวเรือมาแล้วลองให้เรือลากไปหน่อยดีว่าไอ้ขาคุณจะโดนใบพัดไหมคุณกล้าไหม
อืม ค่ะ อืม
ฉะนั้นคุณจำลองคุณต้องจำลองทุกเหตุการณ์ไม่ใช่จำลองนั่งแล้วก็ตกเบี่ยงเบี่ยงซ้ายเบี่ยงซ้ายคุณยังกลัวใบพัดกันเลยดูซะก่อนดิ
การจำลองอาจจะไม่ตรงเนาะ
บางคนก็ใส่ร่มชูชีพ
เพราะ อืม
มันก็ไม่เหมือนอีกและคนตกกับคนตั้งใจจะตกมันไม่เหมือนกันนะเวลาน้องจะตกเรือตกน้ำเนี่ยคุณต้องช่วยชีวิตช่วยตัวเองอ่ะแข้งขาคุณจะทำไงซ้ายแข้งขาคุณจะทำไงคุณก็ต้องเกวียงไปเกวียงมามือไม้เข้าใจไหม
ค่ะ ค่ะ อืม
และมันเหมือนกับตกที่คุณถีบตัวลงมันเหมือนกันที่ไหน
อืม
เนี่ยเวลาเวลาทำอะไรมันต้องเออสังคมมันต้องตั้งสติครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วอย่างงี้ลอง
จะไหมเหมือนคุณตกรถอ่ะคุณตกรถอ่ะ
ค่ะ
คุณตกรถรถอ่ะคุณก็พยายามจะดึงรถใช่ไหม พอดึงรถบาดแผลมันก็ไม่เหมือนละกับคุณกระโดดตกลงไปเพื่อตั้งใจตกเนี่ยบาดแผลมันก็ไม่เหมือนกันละ
อืม
ถ้าคิดอย่างนี้ได้นะคุณไม่ไม่ไม่ต้องไปทำแบบนี้หรอก
ค่ะ แล้วอย่างงี้มองรองแต้มมองว่า
มีข่าว มีรู้ทาง
รองแต้มมองว่ากลุ่ม
ก็
กลุ่มเนี้ย ความเชื่อของคนกลุ่มเนี้ยที่มาจำลอง
คุณต้องมาคุณไลฟ์อยู่เนี่ย
อืม เขา เขาต้องการอะไร
ซ้าย
เขามีวัตถุประสงค์อะไร รองแต้ม
ผมผมก็ไม่รู้ว่าเขามีประสงค์อะไรเอาละอาจจะหวังดีอยากจะทวงความยุติธรรม
อืม ค่ะ
หรือมันมาเมียมาจากประเด็นอื่น ถึงทำขึ้นมาและน้องไว้มาตอนนี้อยู่ในกระบวนการศาลศาลตัดสินไปบางคนแล้วอีกบางคนก็ต่อสู้ ถ้าคุณคิดว่าคุณมีหลักฐานคุณก็นำหลักฐานไปสู่กระบวนการยุติธรรมไงก็ไปดู
ค่ะ
ไม่อย่างนั้นว่านะอีกต่อไปอีกสิบปีอ้าวมาอีกแล้วทำใหม่แล้ว อีกห้าปีทำใหม่แล้วตายแล้วกระบวนการยุติธรรมประเทศไทยก็ไม่ต้องทำอะไรกันแล้ว คุณไม่เชื่อมันองค์กรยุติธรรมไม่ไม่รู้จะทำอย่างไง งั้นต่อไปก็
ค่ะ
ผมมีคดีผมทำอะไรว่าเอาผมก็เดี๋ยวทำใหม่แล้วมันไม่ได้หรอกครับ
อืม
คุณต้องมี
เมื่อวานนี้เนี่ย อืม ค่ะ
นะครับ
ระหว่างแถลงข่าวอะ ผู้การแต้ม มีบังแจ๊กเขาวิดีโอคอลมาด้วย บอกว่าพร้อมที่จะส่งมือถือของคุณแตงโมมาให้ มองจังหวะเรื่องนี้ยังไงบ้าง
ผมเนี่ยผมบอกแล้ว เวลาใครบอกมีทำไมไม่ให้ ต
อืม เอามาให้เลย
ี
เอาแต่พูดว่ามีแต่ไม่ให้
เอ อ
อะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม?
คือเราอยากจะเปิดความจริงเราทำไมไม่เอามาให้อ่ะ เรียบค่ายกันทำไมเนี่ย เหมือนบางคนบอกมีหลักฐานเด็ดเด็ด ผมเนี่ยฟังแตงโมมาสามปีไอ้พวกที่มีหลักฐานเด็ดเนี่ยยังไม่มีเด็ดสักคนหนึ่งยังไม่เคยให้ ให้ศาลให้อัยการให้ตำรวจสักคนหนึ่งเด็ดทุกกันเนี่ยเด็ดเด็ด ไม่อยากจะตอบว่าเด็ดหอกอะไรมึงวะ